If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับแอดยูฟ่าวันโกถ้าคุณคือคอกีฬานะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน สนใจแอดไลน์แอดยูฟ่าวันโกหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ข่าวแรกของวันนี้นะครับแมนยูก็เปิดศึกกับปืนใหญ่นะครับไล่ล่าดาวรุ่งเลือดกระทิงดุเสริมทัพครับทีมแมนยูแล้วก็ปืนใหญ่นะครับสองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมเปิดศึกนอกสนามไล่ล่าลายเซ็นของกาบี้เวก้านะครับเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวสเปนของสโมสรเซลตาบิโกไปครอบครองในช่วงปรีซีซั่นครับ ดาวเตะวัย 20 ปีก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเซลตาบิโกในซีซั่นนี้ โดยลงเล่นไป 24 เกมนะครับ รวมทุกรายการซัดไปถึง 6 ประตู ซึ่งทำให้เจ้าตัวนะครับได้รับความสนใจจากสโมสรใหญ่มากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแมนยูแล้วก็ปืนใหญ่นะครับที่จับตาดูอย่างใกล้ชิด อาร์สนะครับสื่อชั้นนำของแดนกระทิงดุระบุว่านอกจากแมนยูแล้วก็ปืนใหญ่แล้ว ยังมีอีกหลายทีมในศึกพรีเมียร์ลีกครับที่ตามดูฟอร์มของเวก้าเช่นกันครับ และพร้อมจะร่วมวงคว้าตัวกองกลางชาวสเปนนะครับไปเสริมทัพหลังจบซีซั่นครับ รายงานข่าวก็ระบุว่าการย้ายไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกก็เป็นความใฝ่ฝันของเวก้าเช่นกัน ทำให้เป็นเรื่องยากมากครับที่เซลตาจะรั้งตัวนักเตะเอาไว้ หากมีสโมสรจากเมืองผู้ดีนะครับยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาให้พิจารณาในอนาคต นอกจากนี้นะครับเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์ซ่านะครับสองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปน ตกเป็นข่าวว่าสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเวก้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับข่าวต่อมานะครับนักข่าวชื่อดังของสื่อเดอะทรานสเฟอร์เอ็กชแนนนะครับรายงานล่าสุดว่าทีมปืนใหญ่กำลังจับตามองถึงสถานการณ์อนาคตการค้าแข้งนะครับของโอลี่วัตกินกองหน้าอังกฤษวัย 27 ปีของวิลล่านะครับอย่างใกล้ชิด และอาจจะประเมินความเป็นไปได้ในการคว้าตัวในซัมเมอร์นี้นะครับโดยทางด้านมิเกลอาร์เตต้าก็เป็นแฟนตัวยงของโอลี่วัตกินมาสักระยะหนึ่งแล้วครับและจากผลงานในเกมล่าสุดที่วิลล่าแพ้ให้กับปืนใหญ่ 2-4 นะครับทางโอลี่วัตกินมีผลงานที่น่าประทับใจมากเลยครับข่าวต่อมานะครับเทพเดวิดก็เผยความคืบหน้าสัญญาใหม่3แข้งหลักนะครับบวก3ตำแหน่งที่ปืนจะเสริมในซัมเมอร์นี้ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเดวิดออสตินนักข่าวดังจากเดอะแอตแลนติกก็ไปให้สัมภาษณ์กับ NBC Sport นะครับช่วงพรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกและเขาได้พูดถึงหลายประเด็นเกี่ยวกับปืนใหญ่ครับสำหรับคนแรกนะครับบูคาโยซาก้าปืนใหญ่นะครับบรรลุข้อตกลงในสัญญาระยะยาวกับซาก้าได้แล้วครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของสโมสรมันยังไม่มีการลงนามนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะในการทำให้ข้อตกลงสมบูรณ์แบบก่อนที่จะประกาศอย่างเป็นทางการครับ แต่ว่าข้อตกลงระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับเกิดขึ้นแล้วเรายังไม่ทราบแน่ชัดเกี่ยวกับระยะเวลาของสัญญา แต่ผมคาดเดาว่าอย่างต่ำก็ 4 ปี ตอนนี้เขามีสัญญากับปืนใหญ่จนถึงปี 2024 และสัญญาใหม่จะทำให้เขานะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทีม อย่างที่หลายคนออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ครับ อย่าลืมว่านักเตะคนนี้นะครับถ้าเขาอยู่ในตลาดเขาจะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในโลกเลยครับ เราเคยเห็นเขาไปเชื่อมโยงกับมาดริดแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลแต่ความต้องการของเขาก็คือการอยู่กับปืนใหญ่มาโดยตลอดครับ แม้ว่าการเจรจาจะมีความยืดเยื้อ แต่จากที่เห็นเมื่อวันพฤหัสบดี พวกเขานะครับได้บทสรุปในเชิงบวกครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงของสโมสรอาร์เซนอลนะครับ เพราะว่าตอนนี้พวกเขาก็ไม่ยอมที่จะเสียนักเตะที่ดีที่สุดออกไปจากทีมแล้ว พวกเขานะครับรั้งนักเตะเหล่านี้เอาไว้ ก่อนหน้านี้มีกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับที่ต่อสัญญาไปแล้ว คนต่อมานะครับวิลเลียมซาลิบา มีนักเตะคนหนึ่งนะครับที่พวกเขากำลังพยายามที่จะต่อสัญญานั่นก็คือวิลเลียมซาลิบา และตามที่ผมเข้าใจนะครับว่าข้อตกลงยังไม่ใกล้ที่จะได้บทสรุปครับ แต่นั่นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และเขาก็พูดในเชิงบวกนะครับ เกี่ยวกับความต้องการที่จะอยู่กับปืนใหญ่ต่อไป ดังนั้นมันจะเป็นความพยายามในการหาข้อตกลงนะครับ ระหว่างเขาตัวแทนและก็แน่นอนนะครับกับปืนใหญ่ด้วยครับ คนต่อมานะครับโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่พวกเขาได้มีการขยายสัญญากับเอลเนนี่นะครับออกไปอีกปี แม้ว่านักเตะจะไม่ได้ลงเล่นมากนัก แต่เขาก็มีความสำคัญในห้องแต่งตัวของทีมครับ และนั่นก็คือสปิริตที่มิเกลอาร์เตต้านะครับสร้างขึ้น ก็มีความสำคัญกับปืนใหญ่ในตอนนี้อย่างมากครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ @ufa1go ถ้าคุณคือคอกีฬานะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน สนใจแอดไลน์ @ufa1go หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อมานะครับ มีข่าวว่าพวกเขากำลังจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับกับแรมเดียวด้วย ดังนั้นมันดูเหมือนทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับทางในและก็นอกสนาม นั่นคือการยกย่องมิเกลอาร์เตต้านะครับในฐานะผู้จัดการทีม แน่นอนว่าเอดูนะครับในฐานะผู้อำนวยการกีฬาที่มีแนวความคิดที่ชัดเจนนะครับ ถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการนำปืนใหญ่ไปอย่างไรนะครับ และเขาดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ได้รับความชื่นชมจากทั้งในและก็นอกสนามสโมสรด้วยนะครับ รวมถึงโคเอนเก้นะครับเจ้าของสโมสรปืนใหญ่ พวกเขามีปัญหาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะขับเคลื่อนปืนใหญ่นะครับไปในทิศทางที่ถูกต้อง พวกเขายังมีเป้าหมายเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นะครับ ได้แก่กองกลางโฮลดิ้ง บางทีอาจจะเสริมขุมกำลังเชิงลึกในตำแหน่งฟูลแบ็กและบางทีนะครับอาจจะมีกองหน้าด้วยครับ ข่าวต่อมานะครับยูยันอายุ 33 ปีเลยนะครับจ่อต่อสัญญาใหม่ให้กับชาก้าอีก 3 ปี ในฐานะผู้นำคนสำคัญครับ พีทโอรูเก้นะครับนักข่าวของสื่อฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานล่าสุดยืนยันว่าตอนนี้นะครับทีมปืนใหญ่กำลังมีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับกานิชาก้ากองกลางวัย 30 ปีครับหลังจากสัญญาปัจจุบันจะหมดลงในช่วงกลางปี 2024 ครับหรือประมาณอีก 1 ปีกับอีก 4 เดือนนะครับ โดยการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้นั้นนะครับปืนใหญ่จะมอบสัญญาระยะเวลา 3 ปีให้กับกานิชาก้านะครับโดยมิเกลอาร์เตต้านั้นให้ความสำคัญกับกานิชาก้าและเขามองผู้เล่นนะครับเป็นผู้นำและแบบอย่างในสนามและนอกสนามครับข่าวต่อมานะครับพีต้าก็กระตุ้นปืนนะครับสร้างโอกาสมากขึ้นอีกครับมิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือของปืนใหญ่ก็ออกมากระตุ้นทีมว่าต้องสร้างสรรค์โอกาสการเข้าทำให้มากกว่านี้ครับแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะเอาตัวรอดด้วยการบุกชนะเลสเตอร์ 1-0 นะครับผมพอใจกับฟอร์มการเล่นของเรา เราครองเกมได้เราบุกได้เยอะเราอยู่ในระดับสูงแต่เราไม่สามารถสร้างโอกาสสำคัญได้มากพอและนั่นคือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงแต่เราไม่เสียประตูและพวกเขาก็มีโอกาสเดียวจากฮอซึ่งไม่ตรงกรอบเรามีสถานการณ์ที่ได้เปรียบมากมายและเราก็ปรับปรุงสิ่งนั้นเพราะคุณต้องยิงให้เข้ากรอบ 14-15 ครั้งและนั่นคือความแตกต่างแต่เราก็ดำเนินการแก้ไขอยู่การบุกไปเยือนวิลล่าจากนั้นก็ต้องไปเยือนเลสเตอร์ในพรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นเรื่องยากมาก และเราก็สมควรแล้วที่จะเอาชนะได้ทั้ง2เกมเมื่อพูดถึงการตัดสินของ VAR นะครับที่ริบประตูของเลอันโด ตอสซาโดยมองว่าเบนไวท์ก็ไปผลักใส่แดนนี่วอร์ดนายใหญ่ชาวสเปนนะครับกล่าวว่าไม่เป็นไรนั่นเป็นการตัดสินขอบคุณที่เราผ่านมันไปได้และเราไม่ได้หลงทางเราก็สามารถเอาชนะในเกมนี้ได้ข่าวต่อมานะครับอาร์เตต้าปัดพูดถึงจังหวะทีมน่าได้จุดโทษนะครับมิเกลอาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมของปืนใหญ่ไม่ขอพูดถึงจังหวะที่บูคาโยซาก้าโดนอัดล้มนะครับในเขตโทษและน่าจะได้จุดโทษนะครับในเกมที่บุกชนะเลสเตอร์ 1-0 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับก็ทำประตูเดียวของเกมนี้ในช่วงต้นครึ่งหลัง ช่วยให้ทีมนะครับคว้า 3 คะแนนสำคัญเอาไว้ได้แต่ก็มีจังหวะที่แฮร์รี่ซูท่านะครับไปเหนียวซาก้าล้มลงในกรอบเขตโทษแต่ผู้ตัดสินนะครับเครกพอสันไม่เป่าเป็นจุดโทษนะครับนายใหญ่ชาวสเปนที่สกิดซาก้าให้ปกป้องตัวเองหลังโดนอัดอยู่บ่อยครั้งแต่ไม่ขอพูดถึงจังหวะในเกมที่ King Power Stadium นะครับผมไม่รู้ผมยังไม่ได้เห็นภาพนั้นอาร์เตต้าก็กล่าวผ่านเว็บไซต์ของสโมสร มันจบลงแล้วผมไม่อยากพูดถึงเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นมากเกินไป เรามีความสุขมากๆกับชัยชนะ2เกมเยือนกับวิลล่าแล้วก็เลสเตอร์ เราสมควรชนะเกมด้วยวิธีที่เราเล่นตอนนี้เป้าหมายถัดไปก็คือการพบกับเอเวอร์ตันขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ @UFA1Go ถ้าคุณคือคอกีฬานะครับเราคือครอบครัวเดียวกันสนใจแอดไลน์ @UFA1Go หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ